มีข้อความในพระสูตรนะคะที่พูดถึงเรื่องขยันหมั่นเพียร ซึ่งก็น่าคิดสำหรับคนที่ผ่านพยัญชนะนั้นแล้วก็มีข้อความเหมือนกับว่าให้ขยันหมั่นเพียร สิ่งใดที่ดีค่ะพระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าทำได้หรือเปล่า พอบอกว่าให้ขยันหมั่นเพียรใครจะทำได้ ให้เป็นกุศลทุกประการใครทำได้ แต่ทั้งหมดที่ทรงแสดงเนี่ยนะคะเป็นสังขารขันธ์ซึ่งจะค่อยๆซึมแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นในการกระทำซึ่งจะทำให้การที่ได้ยินได้ฟังเหล่านั้นนะคะจะปรุงแต่งให้มีการน้อมไปในกุศลเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าพอได้ยินอย่างนี้เราก็ชวนกันมาขยันหมั่นเพียรและเราคิดว่าเราต้องขยันหมั่นเพียรวันนี้เราต้องทำอย่างนี้เราต้องทำอย่างนั้นนั่นคือความเป็นเรา แต่ขยันหมั่นเพียรในพระสูตรในพระวินัยและทรงแสดงพระอภิธรรมไว้ว่าอย่างไร ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นสภาพธรรมะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ไตร่ตรองนะก็จะรู้ว่าทรงแสดงให้ละอกุศล แล้วเจริญกุศล แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะใครละอกุศลแล้วใครเจริญกุศลและใครขยันที่จะเจริญกุศล ไม่ใช่เป็นเรื่องให้แต่ละคนไปทำด้วยความเป็นตัวตนแต่ให้รู้ความเป็นจริงในเหตุและในผลซึ่งเมื่อมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะก็จะปรุงแต่งให้เป็นความเพียรในกุศลโดยที่ไม่ใช่ตัวเราไปเพียร แต่ความเพียรในกุศลเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้น อย่างวันนี้แต่ละท่านตื่นมาก็คงจะเพียรในกุศลพอสมควรใช่ไหมคะ กับฟังธรรมะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างนั่นก็คือความเพียรซึ่งจากการที่ได้ฟังก็จะเป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้ค่อยๆเกิดให้ค่อยๆเป็นไป แต่ไม่ใช่ว่าพอได้ยินอย่างนี้ก็นี่ยังไงพระไตรปิฎกบอกว่าเพียรก็เลยต้องมาเพียรกันใหญ่ อันนั้นก็เพียรด้วยความเป็นตัวตน